เทคนิคการอ่านหนังสือสอบรับราชการ อี พี สอง ค่ะ ค่ะ อี พี ที่หนึ่งนะคะ เราก็วางแผนนะคะ เตรียมตัวสอบรับราชการกันไปแล้ว อี พี ที่สองนี้เราจะมาลงมืออ่านหนังสือกันเลยค่ะ จากประสบการณ์ของ ทิชเชอร์โอ๊ก เองนะคะ เราก็อายุ ห้าสิบ แล้วนะคะ เราไม่จำเป็นต้องอ่านวันละ สิบ ชั่วโมงค่ะ แต่อ่านให้เป็นประจำ ทิชเชอร์โอ๊ก ก็จะวางแผนอ่านหนังสือสอบเป็นหมวดหมู่นะคะ อย่างวันจันทร์อ่านคณิตศาสตร์ วันอังคารอ่านภาษาไทย วันพุธ ภาษาอังกฤษ วันพฤหัส ความรู้ทั่วไป หรือกฎหมาย วันศุกร์ก็จะทบทวนนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ละคนนะคะ ว่าจะวางแผนแต่ละวันอ่านวิชาอะไรบ้าง แต่ขอให้เป็นหมวดหมู่นะคะ อย่างในวันเสาร์อาทิตย์น่ะ เราก็จะมีเวลาเยอะ ทิชเชอร์โอ๊กก็จะวางแผนอ่าน ตอนเช้าก็จะเป็นเวลาที่ต้องใช้สมาธินะคะ ต้องใช้ความจำ อย่างเช่นวิชากฎหมายความรู้ทั่วไป ตอนบ่ายก็เป็นการทบทวนความรู้ทั่วไป วันอาทิตย์เราก็ทดสอบจำลองสอบจริงนะคะ โดยการจับเวลา ที่สำคัญอย่าลืมเติมกำลังใจให้ตัวเองนะคะ พูดกับตัวเองทุกวันว่าเรากำลังใกล้สอบติดแล้ว สำคัญ พอๆกับแรงอ่านค่ะ ถ้าเราเหนื่อยเราก็พูดกับตัวเอง อีกนิดเดียวค่ะ อีกนิดเดียวค่ะ จำไว้นะคะ อายุไม่ใช่อุปสรรคเลย ถ้าเรามีวินัยและมีใจที่ไม่ยอมแพ้ ทิชเชอร์โอ๊กอยากบอกกับทุกคนว่าอ่านทีละนิดทุกวัน ดีกว่ารอวันว่างที่ไม่เคยมา จำไว้นะคะว่าความสม่ำเสมอชนะพรสวรรค์เสมอค่ะ